สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ของวันที่แปดนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นไทยบ่ายนะครับก็จะลงให้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะ เราก็จะมาพบกัน ถึงวันศุกร์วันสุดท้ายเสาร์อาทิตย์ก็หยุดนะครับไปพบกันใหม่ทีก็วันจันทร์ที่สิบ สิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดนู่นแหละ สิบเอ็ดอ่าประมาณนั้นนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรอบบ่ายนะ หุ้นไทยบ่ายนะครับ ของวันที่แปดนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับออกเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะอ่าสองโมงสามสิบสามนาทีนี่แหละประมาณนี้นะครับเด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับฟันธงที่ศูนย์นะส่วนเด่นบนก็เหมือนกันนะ เด่นบนนี่ก็อ่าเจ็ด แปด เก้าศูนย์นะครับอืมศูนย์นะอืม ตามนี้นะครับเด่นบนนะอืม ครับ เด่นบนเก็บแปดเก้าศูนย์ขอเลือกที่แปดเก้าศูนย์แล้วกันอ่าครับประมาณนี้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์สองสามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สองเก้าเก้าสองสามเก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้านะครับส่วนชุดวินนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับแนวทางก็จะตามนี้แหละชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับฟันธงที่ศูนย์นะ อ่ารูดก็รูดที่ศูนย์นะครับ รูดที่ศูนย์นะอ่า กับเก้านะครับส่วนแปดนี่พิจารณาดูนะครับ อันนี้เด่นบนนะครับเด่นบนนะอืมเด่นบนนะครับ อันนี้คู่เจาะนะครับมันจะมาหรือเปล่าพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเลขเจาะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะอืมชอบค่อยว่ากันไปไม่ชอบก็ลุ้นลุ้นกันไปนะครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับหุ้นไทยบ่ายนะ พบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยเย็นนะครับอืมถ่ายทอดสดบ่ายสองโมง ครึ่งนะครับสองโมงครึ่งนะ เจ้าก็จะเริ่มตั้งโปรแกรมไว้ที่บ่ายสองโมงสิบห้านี่แหละประมาณนี้ใครเข้ามาก่อนก็ปูสาดปูเสื่อปูกระดาษรอหน้าเวทีได้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแนวทางก็ตามนี้ครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ก็ โชคดีสวัสดีครับ